สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Project Zomboid นะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแนว Survival Sandbox นะ หรือว่าเกมเอาชีวิตรอดนะครับ เราจะต้องเอาชีวิตรอดจากโลกที่ล่มสลายนะครับ เนื่องจากมีโรคระบาดเกิดขึ้นนะครับ เปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นซอมบี้นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาตัวรอดจากเหล่าซอมบี้ให้ได้นะ ตัวเกมเป็นเกมแนว Sandbox นะครับ มันจะมีอิสระในการเล่นนะครับ เราจะเล่น ยังไงก็ได้นะครับ จะเล่นเป็น นักผจญภัยหรือว่าจะเป็น พวกที่สร้างบ้านสร้างอาคารต่างๆก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลย ตัวเกมเป็นตัวเกมเก่านะครับ แต่ว่า เพิ่งจะมีอัปเดตเข้ามาใหม่นะ ซึ่งเขาบอกว่าได้เปลี่ยนกราฟิกแล้วก็แอนิเมชันขึ้นมาเหมือนเกมใหม่เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นผมก็เลยเข้ามาลองเล่นนะครับ เอาล่ะ เราจะไปเล่นคนเดียวกันก่อนนะ อ่า เมื่อเราเริ่มเกมนะครับ ก็จะมีรูปแบบการเล่นนะครับ มี หายนะเอาตัวรอดผ่อนคลายปรับแต่งเองนะครับ ซึ่งผมจะเอาชีวิตรอดนะ อ่า หายนะนี่คงไม่ได้นะ เพราะว่าเกมนี้ผมไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ เคยเล่นตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ก็เหมือนเริ่มจากศูนย์ใหม่นะครับ โอเคเราก็เล่นโหมดเอาชีวิตรอดแล้วกัน ตอนนี้ก็เป็นเลือกจุดเกิดนะครับ มีทั้งหมดสี่จุดนะ ก็จะมี เอ่อ พวก Riverside นะครับ Rosewood West Point นะ อ่า ผมจะเลือก Riverside นะครับ ในรัฐเคนทักกี้นะ เป็นเมืองที่มีเสน่ห์นะครับ ที่อยู่ติดกับแม่น้ำโอไฮโอนะ โอเค เราก็ไปต่อเลย ต่อมานะครับ เขาก็จะให้เราเลือกอาชีพแล้วก็คุณลักษณะนะครับ ซึ่งอาชีพเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างไม้หัวขโมย กุ๊ก ช่างซ่อม เกษตรกร มีหมด อ่า แล้วแต่คุณเลยจะเป็นอะไรนะครับ ซึ่งถ้าเราเลือกเนี่ย เห็น point ตรงนี้ไหม ตอนแรกจะมีแปด point นะ ถ้าเราเลือกไปนะครับ อย่างเป็นเจ้าหน้าที่นะ มันก็จะ กลายเป็นศูนย์ point นะ เพราะว่าเขาเพิ่มทักษะต่างๆเข้ามานะ อย่างว่างงานตรงนี้ก็จะมีแค่ความแข็งแรงแล้วก็พละกำลังนะครับ ถ้าเราเลือกเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ย ก็จะ มี การวิ่งแล้วก็ขวานเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้บวก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นการเรียนรู้ใน สิ่งนั้นๆนะครับ ถ้าเราวิ่งเนี่ยจะมี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ของเรานะครับ ก็คือมันจะมีทักษะต่างๆในเกมนะ เอาละ ก็ผมจะเลือกเป็นว่างงานนะครับ เพราะอะไรนะหรอ ผมจะมีแต้มให้อัพแล้วก็ใช้ perk ต่างๆนะครับ ซึ่ง perk เนี่ยมีทั้งดีแล้วก็เสียนะ perk ดีจะลบ point นะครับ perk เสียจะบวก point นะ ซึ่งผมก็จัดเซตไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะเลือกที่เซตศูนย์ศูนย์สองนี่นะ ผมจะบอกว่าทำไมถึงถึงเลือกเซตพวกนี้นะครับ อย่างแรกเลยผมเลือก perk น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์มากนะครับ เพราะว่าอันนี้มันหมายความว่าเราผอมนะ ซึ่งเราสามารถเพิ่มทีหลังได้นะครับ นี่ ใน perk นี้เรามันจะทำให้เราไม่แข็งแกร่งนะครับ ลดความแข็งแรงลงสองนะ แล้วก็เหนื่อยได้ง่ายนะครับ บาดเจ็บได้ง่ายนะ แต่ว่าแต้มที่ได้มาเนี่ยบวกสิบเลยนะครับ ถือว่าเยอะมากนะ ตัวนี้ผมจะปรับในเกมได้นะ เพราะว่าผมสามารถกินอาหารเยอะๆ แล้วทำให้น้ำหนักเรากลับสู่ปกติได้นะ มันเพิ่มน้ำหนักได้ง่ายนะครับ เกมนี้เนี่ยมันจะอ้วนง่ายว่างั้นก็ได้นะ โอเค ต่อมาไม่เป็นระเบียบนะครับ ตัวนี้จะทำให้ช่องจุกระเป๋าเราน้อยลงนะ ตัวนี้ผมมักจะพกกระเป๋านะครับ ไม่ค่อยได้เอ่อเปลือยเปล่าเท่าไหร่ ก็เลยเลือก perk นี้มานะครับ ก็คือช่องเก็บสูงสุดจะน้อยลง ต่อมาเป็นกระเพาะอาหารนะครับ ก็คือกระเพาะบางนะ จะมีโอกาสเสี่ยงสูงในการเป็นอาหารเป็นพิษนะ ซึ่งตัวนี้นะผมก็มักจะกินอาหารกระป๋องแล้วก็อาหารที่สุกปรุงเองนะครับ ก็เลยลดอากาศกลายเป็นอาหารเป็นพิษนะ ก็เลยเลือก perk นี้มาเพื่อเพิ่มแต้มนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้แต้มมาทั้งหมดสิบเจ็ดนะ แล้วก็ perk ที่ผมเลือกมานะ perk ดีเนี่ย ไอขับรถเร็วเนี่ยมันถอยเหลือหนึ่งก็เลยเลือกมานะครับ นี่ให้มันครบๆนะ ส่วนโชคดีนะครับ มันจะช่วยโอกาสเพิ่มโชคให้เรานะครับ เราจะสามารถบางทีจะเจอของดีๆนะ เมื่อเราเจอหรือว่าค้นหาสิ่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะค้นหาในตู้หรือว่าในกล่องนะครับ มีโอกาสที่เราจะเจอของดีๆนะต่อมาเป็นหัวไวนะครับ ก็คือเพิ่มค่าประสบการณ์ได้เร็วขึ้นมากขึ้นนะครับ มันจะเรียนรู้ได้ไวว่างั้นเถอะ ต่อมานะเป็นหูดี เกมนี้นะครับ ระยะการมองเห็นเราจะเห็นเฉพาะด้านหน้านะครับ เพราะฉะนั้นหูก็เป็นตัวช่วยสำคัญของเรานะ เนื่องจากเรามองไม่เห็นด้านหลังนะครับ เราอาจจะหูดีเนี่ย เราจะได้ยินเสียงนะครับ ก็สามารถหลบเลี่ยงซอมบี้ได้ดีนะครับ ต่อมาเป็นผิวหนานะครับ ตัวนี้ก็จะถือว่าดีมากๆ เพราะว่าผิวหนังเราเนี่ยมันมีโอกาสเสี่ยงต่ำนะครับ ที่เกิดบาดแผลหรือติดเชื้อจากการข่วนและการกัดนะครับ ต้นเกมเนี่ยต้องบอกเลยว่า <laughs> โอกาสที่คุณจะปะทะกับซอมบี้ด้วยมือเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกอันนี้มานะ อันนี้ก็เป็น perk ที่ผมคิดว่าดีสำหรับผมนะครับ โอเคก็ไปต่อเลย ต่อมาก็เป็นเรื่องหน้าสร้างตัวละครนะครับ ผมก็เซตไว้ละนี่ไร้นามนะ โอเคเราก็มาเล่นกันเลยดีกว่านะครับ เอาละตอนนี้เราก็เข้าสู่หน้าตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ยู ไอ ต่างๆกันก่อน ทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็น ยู ไอ นะครับ อันแรกเลยจะเป็นมือหลักของเรานะ หรือว่าเป็นอาวุธหลักของเรานะครับ อันที่สองก็จะเป็นมือรองหรือว่าอาวุธรองของเรานะ อันที่สามจะเป็นช่องเก็บของนะครับ เห็นช่องนี้ไหมอ่า มันจะโชว์ให้เราเห็นนะ ถ้าเราปิดก็จะปิดไปนะ ทางด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของของตัวเรานะครับ เห็นไหม มีชื่อของเรานะ ไร้นาม ก็จะมีกางเกงยีนเสื้อผ้า มีเข็มขัดนะครับ มีกุญแจด้วย แล้วก็ด้านขวาตรงนี้จะเป็นไอเทมตามรอบๆตัวเรานะ บนพื้นบนกล่องมีโชว์ให้เราเห็นนะครับ ถ้า เราเดินแล้วไปอยู่ใกล้ๆกล่องนะ เดี๋ยวผมจะเดินให้ดูนะครับ ขอ เปิดเวลาก่อน อ่ะ นี่นะ แล้วก็หยุด นี่นะครับ ก็เห็นไหมตรงนี้จะเป็นกล่องขึ้นมานะครับ ก็คือไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะ ก็จะมีบนพื้น บนพื้นก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเค อันที่สี่จะเป็นสุขภาพของเรานะ มีการออกกำลังกายนะครับ เซตได้ว่าจะนั่งย่อๆ ดันพื้น ลุกนั่ง พุ่งหลัง มีหมดนะครับ ระยะเวลาเท่าไหร่ที่เราจะออกกำลังกายก็มีนะครับ เกมนี้ก็ถือว่า <laughs> สมจริงมากๆนะ เพราะคุณต้องออกกำลังกายนะครับ มันจะเพิ่มสุขภาพที่ดีให้เรานะ ถ้าไม่ออกกำลังกายแล้วกินเรื่อยๆเลย อย่างกินพวกอาหารแคลอรี่เยอะเนี่ย เราจะอ้วนนะครับ เอาล่ะทักษะต่างๆก็มีให้เราดูนะครับ ว่าเรา มีทักษะอะไรบ้าง ตอนนี้ก็มีความแข็งแกร่งกับพละกำลังสองอย่าง อย่างอื่นคือไม่รู้เรื่องนะ เอาล่ะข้อมูลนะครับ ตัวเราชื่อว่าไร้นามนะ อาชีพว่างงานนะครับ เพศชายน้ำหนักหกสิบ ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานนะ ก็คือผมเลือก perk นี้มานะ มันก็เลยมีน้ำหนักที่หกสิบนะครับ ซอมบี้ที่ฆ่าศูนย์ตัว การป้องกันนะครับ ก็คือชุดที่เราใส่เนี่ย ป้องกันส่วนไหนได้บ้างนะ นี่นะครับ ก็คือด้านบนเนี่ยกันอะไรไม่ได้เลยเป็นเสื้อกล้ามนะ <laughs> ด้านล่างเป็นกางเกงยีนนะครับ ก็มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ ถลอกนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ โดนกัดนะ อุณหภูมินะครับ ก็มีอันนี้ก็ไม่รู้นะ เป็น แบบใหม่ผมยังไม่เคยได้ มีโอกาสได้ใช้สักทีนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนตรงนี้รู้สึกจะเป็นเมนูสร้างนะครับ craft item เนี่ยเห็นไหม อ่า ก็จะมีทั่วไปการเอาชีวิตรอดก็จะมี พวก อาวุธนะครับเนี่ย มีหอกกรรไกรเทปกาวนะ เขาก็จะบอกนะว่าต้องการอะไรบ้างเนี่ย เห็นไหมอ่า ถือว่าเป็นเกมที่ สุดยอดจริงๆนะครับ เรามีอิสระในการสร้าง มีของแบบเยอะมาก นะ การทำอาหารนี่ยังไม่รวมนะครับ รู้สึกว่าจะมีบูปินให้เรา ศึกษาด้วย ส่วนตรงนี้จะเป็นการย้ายนะครับ ไอเทมต่างๆนะ ก็คือ เราจะย้ายพวกเฟอร์นิเจอร์อะไรพวกนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้จะเป็นการ สำรวจนะครับ อันนี้ก็ไม่เคยใช้เหมือนกันเอาไว้ก่อน <laughs> ตรงนี้เป็นแผนที่นะ เห็นไหมเราสามารถปิด minimap ได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนสักที่ของในเมืองนะครับ นี่เลย เราอยู่ในบ้านหลังนี้นะ บ้านจะเป็นสีส้มๆแบบนี้นะครับ ก็มีถนนอยู่ด้วยเนาะ เอาละ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมกันเลย เราจะเริ่มเดินเวลานะครับอ่าผมมี trick แนะนำนิดนึงนะสำหรับผมนะครับ ผมจะเปิดตรงนี้ทิ้งไว้แล้วก็ปักหมุดเอาไว้นะ เพราะว่า มันง่ายต่อการค้นหาไอเทมนะครับ ไม่เชื่อลองดู ผมเปิดไว้ตลอดนะครับ เนี่ย เห็นไหม พอเราเดินไปใกล้ๆพวก เอ่อ คอน corner หรือว่าพวกโต๊ะต่างๆ เนี่ย มันจะง่ายนะครับในการ loot item เห็นไหมอ่า ซึ่งในบ้านหลังนี้มันไม่มีอะไรเลย <laughs> อ่า นี่นะครับ เห็นไหม ถ้าเราอยู่เดินไปใกล้ถังขยะเนี่ย ในถังขยะเราก็จะเห็นนะว่ามีอะไรบ้าง จะปิดก็ได้ครับ บางคนไม่ชิน ก็คลิกมันก็จะปิดอย่างนี้ แต่คุณจะไม่รู้ไงว่า เฮ้ย เดินมาใกล้ถังขยะมีไอเทมอยู่อย่างนี้นะ เออ ผมก็เปิดไว้ตลอดนะครับ นี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่ผมชอบใช้นะ อ่า ตอนนี้เราก็มาเริ่มหา ที่ที่ปลอดภัยสำหรับเรากันก่อนเลยละกัน ตอนนี้นะครับก็มีซอมบี้เต็มไปหมดนะครับ ทั่วเมือง กด C เพื่อที่จะ stealth นะครับ หรือว่า จะย่องนะ มันจะเดิน ช้าๆนะครับ แล้วก็ซอมบี้จะไม่ค่อยได้ยินเสียงเรานะ เกมนี้ระบบเสียงเนี่ยมีผลนะครับ ซอมบี้เนี่ยเวลาทำเสียงดังๆ มันจะวิ่งกรูเข้ามากันเลยนะ เกมนี้ก็จะมี trick นะครับ เนี่ยก่อนสำรวจบ้านนะ พยายามมองหน้าต่างนะครับ ว่าด้านในมีซอมบี้หรือเปล่า ข้างในมันเป็นพื้นที่แคบนะ ถ้าคุณโดนซอมบี้รุมเนี่ยตายแน่ ถ้าหนีไม่พ้นนะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็พยายามดูหน้าต่างเอาไว้นะครับ สำรวจว่าข้างในมีซอมบี้เปล่า เอ้ยเราโอ้โหบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้มีสัญญาณการขโมย เป็นไงสมจริงไหมวิ่งหนีแล้ว ซอมบี้มา <laughs> โอ้ my god ไปก่อนละ ซอมบี้ก็จะแห่กันมาบ้านหลังนั้นนะครับ ตอนนี้ผมจะเดินลงเลยแล้วกัน เอ่อ อยู่ใกล้ไม่ได้นะ ซอมบี้มาแน่นอน ซึ่งตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องหาพวกอุปกรณ์ป้องกันตัวก่อน แล้วเป็นไง ได้ยินเสียงแล้ว โอ้โห สุดยอด มาเต็มเลย <laughs> อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เอ่อ คือเสียงมันดังนะครับ ก็คือซอมบี้มันจะแห่กันไปตรงนู้นนะ แล้วระหว่างที่ผมเดินเนี่ย มันมีโอกาสสวนซอมบี้ เจอซอมบี้นะครับ เห็นไหม ก็คือเสียงเนี่ยแบบ มีส่วนมากๆนะครับในเกมเนี่ย พยายามอย่าทำเสียงดังนะ ซอมบี้มันจะกูเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วตอนนี้แม่งซอมบี้เต็มเลย <laughs> หนีก่อนละกัน จะเข้าไปในบ้านก็ไม่ได้นะ เพราะซอมบี้มันจะตามเราไปนะครับ ตอนนี้เราจะต้อง ข้ามนี่ก่อน แล้วก็ ทำให้ซอมบี้มันพยายามไม่ตามเรานะ เราจะวิ่งไปทางซ้ายนะครับ โอเค นี่นะ ถ้าเราเจอซอมบี้เนี่ย มันจะมีโอกาสรู้สึกตกใจนะ หัวใจเต้นแรงนะครับ แล้วยิ่งถ้าเราตกใจไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะทำให้เอ่อ ความแม่นยำลดลงเห็นไหม ตกใจนะครับ ตอนนี้เริ่มตกใจละ เจอซอมบี้เยอะนะครับ ยิ่งเราตกใจมากเท่าไหร่นะ มันจะยิ่งเป็นผลเสียกับตัวเรานะครับ แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะออกมาไกลพอสมควรละ เดี๋ยวผมจะเดินไปด้านล่างนะครับ เพราะว่าซอมบี้มันน่าจะแห่ไปข้างบนหมดละ เพราะฉะนั้นด้านล่าง บริเวณเอ่อ ตรงนี้น่าจะซอมบี้เหลือน้อยละ นี่ระบบการมองเห็นนะครับ เราจะมองไม่ค่อยเห็นด้านหลังนะ ด้านหลังมันจะมืดๆเห็นไหม เออ เนี่ยอย่างผมหันหลังนะมองไม่เห็นซอมบี้ แต่ได้ยินเสียง แต่หันหน้าจะเห็นเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็วิ่งโกยเทโยมก่อนนะ <laughs> เอาล่ะ ไม่รู้จะตามไปถึงไหนนะ ซอมบี้พวกนี้นะครับ ตอนแรกถ้ามี โอกาสที่จะหนีได้ก็หนีนะ เพราะว่า เรามีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ง่ายนะครับ แล้วก็บาดเจ็บได้ง่ายนะ เกมนี้เลือดไหลมีโอกาสตายนะครับ ถือว่าเรียวสุดๆเลย แล้วตอนนี้เรามาอยู่ ที่ไหนเนี่ย หุ้ยเหมือนจะเป็นคอนเทนเนอร์นะ ขอปีนเข้าไปก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ฮ่า มีซอมบี้อยู่หรือเปล่า ย่องก่อน แต่จะค่อยๆไปกันแล้วกัน ตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการสร้างบ้านเลยนะ มีรั้วนะครับ ซอมบี้มันปีนเข้ามาไม่ได้นะ ข้างในมีอะไรไหมดูสิ ข้างในไม่มีนะ ตรงนี้ล่ะ ไม่มี งั้นเปิดประตู ประตูเปิดไม่ได้ล็อก เพราะฉะนั้นผมจะทำการ เช็คหน้าต่างนะครับว่ามีหน้าต่างไหนที่ไม่ได้ล็อกบ้าง รู้สึกว่าจะล็อก เหลือแค่ด้านนี้แล้วสินะ ล็อกหรือเปล่า เปิดให้ได้สิ ไม่ได้นะครับ ล็อกหมดเลย ไหนลองเช็คด้านหลังหน่อยสิ โอ้ ซอมบี้เต็มเลยนะครับ มันตามเรามาเนี่ย อ่า เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ก็ปล่อยไปก่อน เราจะทุบหน้าต่างก็ได้นะ แต่ว่าเราควรจะหาพวก อุปกรณ์มาทำ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาเศษกระจกออกนะ เวลากระจกแตกเนี่ย มันจะมีเศษกระจกติดตามหน้าต่างนะ พยายามเอาพวกอาวุธหรือว่า ของไปเอาเศษกระจกออกก่อน มันจะทำให้เราไม่บาดเจ็บนะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นที่จอดรถฮะ มีอะไรไหมหลังรถ ไม่มีนะครับ เหมือนจะไม่มีอะไรเลยฮะ งั้นเราลองไปทางขวาหน่อยแล้วกัน ด้านในนี่รู้สึกว่าจะโล่งเลยนะครับ ซอมบี้น่าจะไปตามเสียงนะ ถ้าเราโชคดีก็มีอาจอาจจะเจอพวกกุญแจรถนะครับ เราเอารถมาใช้ได้ แต่ตอนนี้ไม่มีสักกุญแจ <laughs> เอาละปีนไปทางด้านขวาแล้วกัน ขอให้เจอบ้านที่ดีๆหน่อยแล้วกันนะครับ ผมต้องการพวกอาหารแล้วก็ อุปกรณ์ป้องกันตัว เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปด้านบนหน่อยแล้วกัน อ่า ตอนนี้เริ่มเหนื่อยนะครับ เพราะว่าผมวิ่ง มานานแล้วนะ เริ่มหมดแรงนะครับ ถ้าเราเดินเนี่ยก็จะ หายไปนะครับ แต่ว่าถ้าวิ่งอีกมันก็จะเหนื่อยนะ เห็นไหม เออ ตัวเราค่อนข้างอ่อนแอนะครับ ตอนนี้ เพราะว่าผอมเกินไป ฉะนั้นเราจะไปไกลไม่ได้นะครับ เราจะ หาอาวุธแถวๆนี้ก่อนแล้วกัน เอาล่ะ เราจะเช็คบ้านหลังนี้หน่อยซิ มีซอมบี้ไหม เฮ้ย มีศพอยู่อ่ะ งั้นลองเปิดประตูก่อน ประตูเปิดไม่ได้แล้วก็หิวน้ำเฮ้ย โอ้โห jump scare ฮัลโหล ตกใจเลย โอ้ ซอมบี้มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอ่ะ อุตส่าห์เงียบแล้วนะ แล้วโอ้โห มากันเต็มเลยครับ เหมือนจะแย่แฮะ แถวนี้ซอมบี้เยอะ อ่า ขอเดินก่อน เหนื่อย แล้วก็หิวน้ำด้วยนะครับตอนนี้ เห็นไหมเราจะได้ยินเสียงนะ ถ้าเราเอา perk หูดีมาเนี่ย มันจะได้ยินเสียงชัดขึ้น เมื่อเราเดินหันหลังมันจะไม่เห็นซอมบี้นะ แต่จะยินเสียงแม่งตามมาเต็มเลยนะครับ จะไปไหนก็ไปพวกซอมบี้ แล้วตอนนี้เราตกใจสุดๆเลยเห็นไหม ตกใจมากนะครับ หัวใจเต้นกระสับกระส่าย ความแม่นยำแล้วก็ทัศนวิสัยลดลงอย่างมากนะครับ ก็คือตาเรามันจะพร่ามัวนะ ก็คือตื่นเต้นนะ ใครเคยเป็นบ้าง โอ้โห เราตามมาเต็มเลย เพราะฉะนั้นผมจะ โอ้โห แล้วตรงนู้นอีกฝูง วิ่งเข้าป่าก่อน ซอมบี้มันถึงจะไม่เห็นเราแต่มันได้ยินเสียงนะครับ แล้วตอนนี้ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองไหม ลองฟังดีๆ มันจะมีเสียงหัวใจตัวละครเรานะ อ๋อ เต็มไปหมดเลยซอมบี้ แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เราต้องไปหาที่ที่ปลอดภัยนะครับ ตอนนี้ตรงนี้เป็นสุสานด้วย จะมีซอมบี้ขึ้นมาจากศพหรือเปล่า ซอมบี้ขึ้นมาจากหลุมหรือเปล่า อ่า เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ ตอนนี้พยายามอย่าเพิ่งไปปะทะกับซอมบี้นะ นี่ก็ผ่านมานานนะครับ ยังไม่เจอที่ปลอดภัยเลย โอเค มองซ้ายมองขวาไม่มีอะไรนะครับ งั้นเราไปกันต่อ ตอนนี้ผมอยากไปแถวๆด้าน ขวาตรงนี้นะ เพราะว่ามันจะเจอแม่น้ำเห็นไหม เออ เจอแม่น้ำแล้วเนี่ย แม่น้ำนี่ถือว่าเป็นจุดสังเกตที่สำคัญนะครับ ผมจะเอาแม่น้ำเนี่ยเป็น จุดหลักเลยในการเดินนะ เพราะว่าเมืองมันมีแม่น้ำขั้นกลางใช่ไหม ตอนนี้เราหาอาหารป่าได้ปะ ถางหญ้าได้นะครับ มันสามารถหาอาหารป่ากินได้ด้วยนะครับเกมนี้ แล้วก็ล่าสัตว์ได้ด้วย ตกปลาก็ได้นะ ก็คือ ผมชอบมากเลยระบบมันดีนะครับ แต่ว่าถ้าเราเดินในป่าเนี่ยให้ระวังนะ บางทีมันจะมีซอมบี้นะครับ ซึ่งเรามองไม่เห็นเนี่ย ก็คือถ้าเราไปเนี่ยปุ๊บเข้ามาในนี้นะครับ เราจะมองไม่เห็นรอบๆนะ เราก็เดินช้าด้วย เราตอนนี้เราก็มาเดินรอบๆริมๆแม่น้ำกันก่อน ดูเหมือนว่าแถวๆแม่น้ำจะไม่ค่อยมีซอมบี้นะ แล้วก็ตรงนั้นเป็นเมืองนะครับ น่าจะวิ่งได้แล้วนะ น้ำแถวนี้มันจะเป็นน้ำสกปรกนะ พยายามอย่ากิน มันจะทำให้อาหารเป็นพิษ <laughs> ซึ่งผมก็กระเพาะบางมาด้วย เพราะฉะนั้นกินไม่ได้เด็ดขาดนะ น้ำเราสามารถกินตรง เอ่อ พวกน้ำประปาในบ้านนะครับ ถือว่าสะอาดนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเป็นวันแรกนะ มีน้ำมีไฟฟ้าใช้นะครับ วิ่งมายังไม่เจอบ้านสักหลังเลยฮะ รอบๆ รอบๆ เอ่อ แม่น้ำตรงนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ เจอแต่ป่า แล้วตอนนี้เราเริ่มเหนื่อยแล้วด้วย เดินกันก่อนละกัน ตอนนี้ก็ได้ยินแต่เสียงลมนะครับ หลอนมากๆเลย เอาล่ะจะเจอหมู่บ้านไหมเนี่ย ตอนนี้เหมือนคนหลงนะ <laughs> เพราะผมจำแผนที่ไม่ได้นะว่ามันอะไรยังไงนะ เหมือนเราจะค่อนข้างออกมาไกลนะครับจากตัวเมือง ตัวเมืองเนี่ยซอมบี้มันจะเยอะนะ เพราะฉะนั้น ถ้าของไม่พร้อมก็พยายามออกมาก่อนก็ได้ แล้วก็หาที่พักนะครับ ตอนนี้ก็ขอวิ่งหน่อยแล้วกัน ไม่เจออะไรเลยจริงๆ ข้างหน้าน่าจะมีบ้านนะ สักหลัง ให้ชื่นใจสักหน่อย อ่า เดี๋ยวเราจะลอง เดินเข้ามาในป่าหน่อยแล้วกัน เผื่อจะเจอบ้านนะครับ แม่น้ำเดินไปเรื่อยๆ <laughs> ไม่เจออะไรเลยนะ จะหลงหรือเปล่าเนี่ย ก็มีทางเลือกหนึ่งนะ ก็คือกลับไปในเมือง แต่ซอมบี้มันเยอะเกิน ตอนนี้เราก็ลองมา นี่ไงเจอถนนแล้ว นี่ครับเราก็เจอถนนละ ถนนพวกนี้จะพาไปที่บ้านนะครับ ตอนนี้หิวน้ำหิวข้าวแล้วก็เหนื่อยสุดๆ เอ่อ เราต้องหาที่พักแล้ว วิ่งอีกหน่อยแล้วกัน เผื่อจะเจอที่พักนะครับ อันนี้คืออะไรเป็นเห็ดหรือเปล่า มันค้นหาของป่าได้นะ แต่ว่าเราจะต้องมีเบสิกนะครับ ได้ยินเสียงหมีด้วย มีหมีหรือเปล่าเกมนี้ไม่แน่ใจ ผมไม่ค่อยได้ล่าสัตว์เท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่ที่เล่นเนี่ยจะอยู่ในเมืองนะ แล้วก็มีเสียงหมาป่าด้วย โอ้โห นี่เราก็เดินมาไกลมากๆแล้วนะครับ เก็บแรงเอาไว้หนี พวกหมาป่าดีกว่า เดินไปตามถนนก็ยังไม่เจออะไรเลยอ่ะ อย่างไรสิ ชักจะ <laughs> ชักจะกังวลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เฮ้ยแล้วตอนนี้เราเจอบ้านแล้ว โอเค ในที่สุดนะครับก็เจอสิ่งก่อสร้างสักที เราดูเหมือนว่าจะไม่มีวี่แววของซอมบี้นะ
You know,
แต่ว่าข้างในมีเสียงทีวีเปิดนะครับ
and help to revitalize the economy in the process.
โอเคลองเปิดหน้าต่างดูสิ
I can actually do it. I mean, so tomorrow when I get up, if there's a bad headline in the paper,
หน้าต่างล็อกนะครับ เอาละโล่งทางสะดวก ลองเปิดประตูหน้าเข้าได้ไหม โอเค
but if you
ตอนนี้เราก็เหมือนจะได้ที่พักแล้วด้วย
and you really have great discipline in the way you,
เพราะฉะนั้นเรา จะพักอยู่ที่นี่สัก เอ่อ
you do this, like with C G I, you might be able to affect twenty dollars or more for the boys the boys.
เรื่อยๆก่อนละ <laughs> ก็ยังไม่รู้นะว่าจะไปไหน ต่อ เพราะฉะนั้นเรา จะเอาตรงนี้เป็น ที่พักก่อน อ่า ปิดเสียงนะครับ เพื่อกันซอมบี้ แล้วเกมนี้เนี่ย ถ้าซอมบี้มันเห็นเราอยู่ในบ้านมันจะวิ่งกรูเข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีผ้าก็ปิดเอาไว้ มีผ้าม่านก็ปิดเอาไว้นะ ตอนนี้เราจะต้องหาอาหารแล้วน้ำกินก่อน เพราะฉะนั้นผมจะกินน้ำนะครับ อ่า กินน้ำปลาปลาไป ต่อมาก็หาอาหารกิน มีอาหารไหม ในตู้เย็น โอ้โห ไม่มีอาหารเลยครับผม เฮ้ย มีอยู่ นี่น่าจะเป็นช่องฟรีซนะ เดี๋ยวลองลากลงหน่อยสิ อ่ะ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะมีอาหารสดนะ เราจะต้องปรุงให้สุกก่อนกินนะครับ มีอะไรปรุงได้บ้าง เอ้ย แล้วตอนนี้ นี่ไง มีที่เปิดกระป๋อง อันนี้สำคัญมากนะ เพราะเราจะเปิดกระป๋องจะต้องมีที่เปิดกระป๋องนะครับ เกมนี้ จะมาเปิดเองเลยไม่ได้นะ เอาล่ะ วันนี้รอดแล้วล่ะ วันนี้เราจะกินแครอทกระป๋องก่อนละกัน หยิบมาอันนึงนะครับ แล้วก็ทำการเปิดกระป๋อง ปึ๊บ อ่า ตอนนี้ก็ได้แครอทกระป๋องมากินแล้ว แล้วก็กินทั้งหมดเลย กินให้มันอิ่มนะครับ ไม่ต้องกลัวอ้วนนะ เพราะว่าเราผอมนะครับ เพราะฉะนั้นจะกินอีกกระป๋องหนึ่ง เราจะต้องเร่ง เอ่อ เรียกว่าเร่งทำให้ร่างกายเรามันกลับมาเป็นปกตินะครับ ให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นมาเนาะ ก็กินไปอีก กินให้อิ่มเลย เรื่องอาหารเดี๋ยวเราออกไปหาได้นะครับ ตอนนี้เริ่มเจอหมู่บ้านแล้ว อ่า ตอนนี้ก็รู้สึกอิ่มนะครับ ก็จะมีพละกำลังแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตเพิ่มขึ้นเล็กน้อย มีกระป๋องเปล่าสองอันเราจะเก็บไว้ตรงไหนดี เก็บไว้ตรงนี้แล้วกัน จะได้หาง่ายๆนะครับ ลากกระป๋องเข้าเลย ปึ๊บ เก็บไป ตอนนี้ก็มีที่พักแล้ว มีอาหารนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสำรวจบ้านกัน ตอนนี้ผมจะปิดม่านก่อนเพื่อให้ซอมบี้มันไม่เห็นเรานะ ตรงนี้มียาแก้ปวดแล้วก็เครื่องสำอาง ร่างกายเราสกปรกหรือเปล่าลองดูก่อนสิ อ่า ตอนนี้ดูเหมือนว่ากางเกงเริ่มสกปรกนะครับ ถ้าเราอาบน้ำซักผ้าเนี่ยมันจะสะอาดนะ แล้วก็มีชั้นหนังสือนี่ไง มีหนังสือให้เราเรียนรู้ด้วย มีกับดักกวาง โอ้ยสุดยอด เอาละ ตอนนี้เราก็เจอคู่มือการวางกับดักนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สำคัญมากเลยนะ เนื่องจากเราอยู่กลางป่าใช่ไหม การวางกับดักนะครับ ถือว่าสำคัญ เพราะว่าเราจะสามารถหาสัตว์ป่าได้นะครับ นี่เลย โอเค ถือว่าเป็นบ้านที่ดีมากๆนะครับ ต่อมาก็มีเสื้อยีน เราสามารถใส่ได้นะ สวมใส่ปุ๊บ อ่า ไหนหล่อเท่ขนาดไหนดูหน่อยสิ นี่นะครับ ตอนนี้เราก็มีเสื้อยีนใส่แล้ว เรามาดูกันการป้องกันด้านบนก็ค่อนข้างที่จะโอเคละ อ่ะ ตอนนี้มีที่นอนมีที่พักนะครับ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ตอนนี้เรามาอาบน้ำกันก่อน เนื่องจากวิ่งมาเหนื่อยๆนะครับ เริ่มสกปรก ทำความสะอาดตัวคุณเอง ปึ๊บ อ่า อาบน้ำเปล่านะครับ เราสามารถหาสบู่มาชำระร่างกายเราได้นะ เกมนี้ถือว่าอุปกรณ์ทุกอย่างแทบจะใช้ได้นะครับ เครื่องสำอางเนี่ยก็ไม่รู้ว่าใช้อะไรนะ <laughs> ก็จะมีแค่บางอย่างนะครับที่เป็นพวกของตกแต่งนะ เราสามารถซักเสื้อผ้าได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตอนนี้กางเกงมันค่อนข้างเลอะใช่ไหม เดี๋ยวผมจะซักเสื้อผ้านะครับ ทำความสะอาดเสื้อผ้าทั้งหมดเลย ปึ๊บ อ่า นี่ก็ทำกำลังทำความสะอาดทีละชิ้นนะครับ แล้วก็เรียบร้อย เรามาเปิดดูอีกทีนึง ปึ๊บ อ่า เห็นไหม จุดสกปรกจะหายไปนะครับ ตัวเราก็จะสะอาดเลย โอเค ตอนนี้ก็เรียบร้อย ปิดประตู เรามาหาอาวุธกันก่อน มีอะไรใช้ได้บ้าง ตรงนี้รู้สึกว่าจะใช้ไม่ได้ มีหม้อทำอาหารนะครับ โอเค บ้านหลังนี้ก็มีอาหารแต่ว่าไม่ค่อยมีอาวุธนะ มีที่พักให้เราก็ดีแล้วนะครับ เอาละใน part นี้นะครับ เดี๋ยวขอตัดจบไว้ตรงนี้ก่อนเลยละกันนะ ก็เราได้ที่พักมาแล้วนะครับ เป็นที่พักที่ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับผมนะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
And now I know my heart is a ghost town.